สวัสดีครับ เที่ยวชมบรรยากาศ สองข้างทาง ฤดูกาลเปลี่ยนผันไปตามกาลเวลา ชีวิตคนเราก็นั่นนะ เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาเช่นกัน บรรยากาศสวยๆครับ เอามาฝากเพื่อนๆอีกแล้ว เผื่อบางท่านบางคนนะครับ อยากเห็นวิวธรรมชาตินะครับผม ธรรมชาติบ้านเรานะครับ หน้าฝนก็เขียวชอุ่มนะครับผม ชีวิตยังดำเนินต่อไปครับ ยืนบนถนนคนสู้เพื่อฝันลำพัง เสียงดังเศษฟางที่ถูกลมพัดมาไกล แต่เช้าจดเย็น ต้องเป็นคนมีเจ้านาย เลิกงานแล้วค่อยจึงได้ มีลมหายใจเป็นของตัวเอง ลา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  ครับผม ความสุขอยู่ที่เราสรรสร้างนะครับ ใจสุขทุกอย่างสุขนะครับผม ให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ปัญหาทุกอย่างมีทางแก้ ใจเย็นๆครับผม ค่อยเป็นค่อยไปครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ